อ้ายผิดมากใช่ไหม จนนางต้องมาทิ้งอ้าย อยากขอคืนใจแล้วไปกับเขา เฮาเลิกกันได้ไหม คือคำที่เธอเอ่ยเว้า อยากสิไปกับเขา อ้ายขอจ้างยัง ให้หัวยังหา โอ้ กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้าหนี้ เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมาก เมื่อคำคว้าลูบหลังเบาๆ ใกล้ก็เจ้าแล้วหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักอ้ายฮักน้องเด้อ ย้อนว่าฮักหมดใจ เกิดมาบ่เคยร้องไห้ บ่เคยเสียใจอะไรขนาดนี้ อ้ายบ่คืนบ่ฝัน นิทานสิจบจั่งซี้ อยากสิไปอีหลี ให้ฮู้ไว้เด้อนาง อ้ายยังบ่หมดฮัก โอ้ กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้าหนี เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมาก เมื่อคำคว้าลูบหลังเบาๆ ใกล้ก็เจ้าแล้วหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักอ้ายฮักน้องเด้อ กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ต่อไปให้ลืมน้องสา ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้อ้ายผืนหนึ่ง น้องขอบคุณที่อ้ายกอดกัน เจ้ายอมรับว่ามันสุดซึ้ง ไม่ยังคิดถึงแต่ฮักบ่ได้แล้ว กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ต่อไปเบิ่งแยงเจ้าของ ความฮักเฮาสองมันจบลงแล้ว อ้ายอยากให้เจ้าหัวขึ้นมา เบิ่งสายตาคือบ่มีแวว มันจบลงแล้วเหลือเพียงกอดครั้งสุดท้าย